ทักทายอีกคลิปนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ ค่ายลูกเสือนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ ค่ายปีชา ชื่อค่ายอะไรนะป๋า สวนปีชาเนาะ สวนปีชานะครับ ของเรามากัน5บัส แต่ทั้งหมดมา ทั้งหมดเท่าไหร่ป๋า8 7 7กับ5ก็12บัสนะครับ โรงเรียนเดียวกัน นะครับ โรงเรียนเดียวกันเดี๋ยว พาชม หลายๆคันก่อนเดี๋ยวจะตัดให้ชม รายย่อยอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถพี่สายชนนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ เรามาเซตที่2นะครับเซตที่2ก็คือ5คัน นะครับเซตแรก กี่คันเนาะ นับก่อน2 6 7 7คัน ครับเซตแรก7คัน ก็โรงเรียนเดียวกันนะครับมาโรงเรียนเดียวกันอยู่ที่นี่2คืนนะครับ3วัน2คืน ครับ แต่แบ่งกันมานะครับกรุ๊ปแรกมาก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเรากรุ๊ปที่2ก็ตามมานะครับ กรุ๊ปแรกก็จะไป วันแรกที่มาเขาไปที่ พิพิธภัณฑ์ อควาเรียมก่อนนะครับบางแสนนะครับ ก็ไปทีเดียวหมดไม่ได้เข้าไม่หมดของเราจะไปวันกลับวันนี้ นะครับของเราไปวันกลับนะครับ โอ้ยแต่งเต็มมากเลย คันนี้เป็นทรงเสาคู่นะครับ ทรงเสาคู่ช่วงล่างสแกนเนีย นะครับ โอ้ยังรอ ครับนี่ก็เสาคู่นะครับโอ้ ช่วงล่างแมน มันจะเป็นสวัสดีครับป๋า นี่ทรงใบไม้ไหมป๋าเขาเรียกทรงอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนใบไม้เนาะ คล้ายๆใบไม้
รุ่นเก่า
นี่ก็เสาคู่นะครับ เสาคู่ นี่ก็เสาคู่แต่ว่า อาจจะแปลงทรงเป็น แปลงมาหน่อยนึงอ๋อไม่ได้แปลงหรอกเอานิดนึงแปลงนิดนึง
แปลงนิดนึง
แปลงนิดนึง นะครับคันนี้ของป๋าเองไหมครับ
ไม่ของพี่บิน
ป๋าขับคันไหนเอ่ย
ผมมาช่วยแก
อ๋อมาช่วย นี่น่าจะเป็นสแกนเนียไหมปะ
เป็นเนี่ยครับผม
นี่
เกียร์โลไฮ
10เกียร์โลไฮเป็นช่วงล่าง114หรือ113ปะ
114แล้ว
ปึ๊บ สแกนเนียน่าจะ114นี่สแกนเนียนะครับ สแกนเนียรุ่นแรกๆเขาจะไม่มี ระบบ ไฟฟ้านะครับเขาเรียกปั๊มสาย ล้อปีเนียมนี่ก็หล่อแล้ว คันนี้ ยูโรนะครับทรงยูโรแต่ไม่รู้ว่ายูโรเท่าไหร่10ล้อ คันนี้ช่วงล่าง10ล้อนะครับ10ล้อแต่แตกต่างกับ8ล้อนะครับจะมีล้อเพิ่มขึ้นมาอีกล้อหนึ่ง นะครับ ชอบข้างหน้ามากเลยนะ ตัวแก๊ปบนนะครับมัน โค้งลงมารับ กับกระจกสวยเลยนะครับ Isuzu 6 WG WG1 420 แรงม้าครับ นี่ มีลำโพงด้วยนะครับ อย่างหล่อเลย คันนี้ช่วงล่างแมน คันนี้ก็เป็นยูโร หล่อไหมหล่อไหม เมื่อไหร่จะมีอย่างนี้ขับกับเขาบ้าง <laughs> ยังหล่อเลย10ล้อนะครับคันนี้10ล้อ ครับช่วงล่างนี่เป็นของ Isuzu เนาะ ครับ10ล้อ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับวันนี้ โอ้ตรงนี้ไม่เคยเห็นเลยมียักษ์มีด้วย10ล้อ อ๋อนี่8ล้อ8ล้อล้อปีเนียมนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> กลับมานี่เนาะ
ครับ
นี่ก็เตรียมตัว กลับวันนี้นะครับเช็ดรถล้างรถกัน นะครับ คันนี้เป็นแมน MAN นั่นแหละนะครับ MAN โอ้ เกียร์โยกด้วย
แมน
คันนี้เป็นรถห้างครับป๋า
ห้าง
รถห้างเลย
แท้
ห้างแท้ด้วย
ครับอีกคันยังไม่ได้ทำอีกคัน
น่าจะตัวเดียวกับของผม
ดู
เนอะคันนู้น
คันไหน
คันกลางอะป๋า ของผม
สีขาวอ่ะ
ขับ คันนู้น400
เออเท่าไหร่ 400 แผ่น400เกียร์สองท่อนนะ
แมน 400 ครับเกียร์2 ห้อง
เออสองท่อน
นี่รถห้าง
นั่นรถของสุภราชป่ะ
ครับผม
เรื่อง
ครับ
สุภราชเมื่อก่อนร่วมงานกันบ่อยก่อนผมขับ 124อ่ะ
ขับคันไหนปะ
ผมขับรถ24 124ของเฮวินวินค้าไม้
อ๋อ
ขับ10 กว่าปีนะขับอ่ะ ขับ10 กว่าปีแล้ว แกเราพักด้วยพักงานแกเลยแกจอดนี่เพิ่งมาซื้อมา
ครับ
ของสตอเก้ามาซื้อมาอยู่ที่อู่
คันนี้เหรอครับอ่ะ
เออเข้ามา 3 คัน
อ๋อ
ก็จะเอามาทำใหม่ก็ชอบรถ124
แต่นี่ห้างแท้เลย
แท้เลย ทางแท้
เดี๋ยว ป๋าพาชมหน่อยพาชมรถหน่อย
ได้ได้ เลยเจอเลย
พาชมหน่อยอยากดูคันนี้
ของห้าง
<laughs>
ห้างแท้
ห้างแท้ โอ้นี่ตัวเดียวกันเลยป๋า ตัวเดียวกันกับของผมเลย
ได้แต่กูว่ามันพุ่งอยู่นะ
วิ่งดีครับ
แต่ฮะ
วิ่งดีตัวนี้
วิ่ง
อ๋อแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ท็อป
เหรอ
เขาบอกว่าถ้าตัวท็อปอ่ะอันนี้มันจะมีสองข้าง
อ๋อ อ๋อมีท็อปด้วยเหรอ
มีท็อปด้วยครับ
โอ้โห
อันนี้มีสองข้างผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ
ใช่นะ
ไอตัวปรับเนี่ยมันจะมีสองข้าง
อ่า อ่า แล้วเครื่องอ่ะดูเครื่องมันนั่นป่ะ
เดี๋ยวดูเครื่องดีกว่า แมน นะครับ มีเสาคู่นะแต่ว่าก็ย
ขับไป 124นะใช้แค่สายพานแค่3 เส้นเองั
งดูดีอยู่
นะ
ครับผม
124ให้แต่พัน3 เส้น มันตัวดีกว่านี่
อ๋อ
ใช่ไหมตัวเดียวไหม
ตัวนี้จะเก่ากว่าผมหน่อย
เออ
เพราะว่าถ้าตัวผมมันใหม่กว่าไอตัวเนี้ย
อ๋อ
ไอชุดนี้มันมีอยู่แค่นี้
เออ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไปรุ่นกันนะ
มีอยู่แค่นี้
15 เมตรน่าใช้นะ
น่าใช้เหมือนกันป่ะ
น่าใช้
แล้วเครื่องของผมมันสูงกว่า
เออ
แปลก
แปลกนะทำนะ
ตัวนี้น่าจะมาก่อน แล้วก็มาตัวนู้น
ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์บิดแล้วทีนี้
อ๋อมีเกียร์บิดด้วยเกียร์บิด
แมนเกียร์บิดที่มันบิดเหมือนมันเราเปิดไปนะ
ใช่ ไม่มีคลัตช์ ไม่มีคลัตช์
ใช่ครับไม่มีคลัตช์
ไม่มีคลัตช์
แต่ของผมยังมีคลัตช์เหมือนของป๋านี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่า น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่าหน่อยนึง
เออ
เพราะว่าเครื่องตำแหน่งเครื่องมันจะสู
อ่า
งขึ้นแล้วก็ไอชุดนี้จะคนละอย่างกัน
อืม
คนละอย่างกัน
ถ้าเป็นของ สแกนเนียหยิบคลัตช์ทีเดียว
อืม
8 เกียร์16 เกียร์เหมือนกัน
ครับ
ไอ auto manual ใช่ป่ะ
ถ้
ก็ manual
าสแกนเนียมันมี8เกียร์แต่ตัว16เกียร์ไม่แน่ใจว่าเป็น
เออ8 เกียร์ก็เป็น auto 8 manual 8ลงมาแล้ว
อ๋อ
นะ
ครับ
ก็8 เกียร์นะ
คันนี้รถเก่าที่ไหนป๋า
อันนี้ซื้อมาซื้อของหมูหวานหมูขาว อยู่ข้างแบรนด์
อ๋อ เขาก็เป็นรถห้างมาตั้งแต่แรกเลยไม่ได้รถสายนี่เนาะ
ห่างเลยใช่
อ๋อ
แต่อาการที่ผมขับรถฮีวินซื้อป้ายแดงเลย ซื้อตัวถังซื้อแค่ซีมา4.5 ล้าน
อ๋อ
ไปต่อมีแสงหน่อย
ครับ
นั่น
อีกคันหนึ่งเนาะป๋า
นะนั่นขับคนเดียวเลย
ก็คือบริษัทเดียวกันนี้
ไม่ใช่บริษัทเขาเพิ่งซื้อมาคนที่
คนละที่ อ๋อ
อยู่ไออยู่สารแดงอ่ะนะสารแดง
อ๋อ
มี5 คันกัน
ของป๋าอยู่ไหนครับเนี่ย
อันนี้อยู่นี่อยู่ไอ้คลองสี่วาอยู่วัดไอ้วัดพันธวงศ์อ่ะ
อ๋อ ของสีวา
ของวัดพันธวงศ์เขามีเยอะ
โอ้เนี่ยโลโก้สวย ของแมนเลยเนี่ยสวย นิ่มด้วยนะป๋าเนาะตัวนี้เนาะ
นิ่มนะ
นิ่มครับนิ่มนิ่มวิ่งดีวิ่งดี
หลายปีเลย
<laughs> ผมชอบแหละ นี่
แมน
แมนนะครับทรงเสาคู่นะ
อมตะเนี่ย
แต่ยังสวยนะสวยมองยังไงก็สวยนะครับมันมองไม่เบื่อป๋าเนาะ
ว่านะ ฮะ สวย ไม่เบื่อผมชอบแข็งแรงชอบเลย
เนี่ย
ไม่เบื่อ เราพูดมองไม่เบื่อเลยมันจะพอเล่า
ช่วงล่างแท้นะครับ
อย่างหนึ่งเป็นเขาไอ้เสาคู่หางหง
เสาคู่หางหง
นะ
อ๋อ
หางหงมีตัวหนึ่ง
แต่ผมว่าตัวเนี้ยสวย
เพิ่งว่าอย่างนี้ผมไม่แปลงแล้วอยู่เงี้ยเดี๋ยวเก็บสีเลยให้ช่างทอนเก็บสีให้
ผมว่าตัวนี้สวยครับ
ก็จบแล้วนะ
เนี่ยเห็นเก่าๆเงี้ยแต่ช่วงล่างแท้นะครับนี่ช่วงล่างห้างนะเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงนี่มี8 ล้านนะป่ะเนี่ย
มี8 ล้าน
เนี่ยคันนี้มี8 ล้านนะครับ
ไอ้คันผมก็8 ล้านกับคัน124อ่ะ
124ก็8 ล้านราคาใกล้เคียงกันสแกนเนีย
ไอ้นั่นเนี่ย420
อ๋อสแกนเนียจะแรงกว่าหน่อย
420เครื่องดำเหมือนกันเลย
ครับ
เครื่องโขกเหมือนกัน
<laughs> เสียงเครื่องเคกแก๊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 กอยู่เนาะ
ของเขาอะ
แต่วิ่งจังเลยนะป่านะ
วิ่งบ่อยด้วยนะวิ่งบ่อยด้วย
<laughs> อ๋อครับ
วิ่งบ่อยสุดยอดเลยขับแ
นี่ไม่ธรรมดานะครับ เห็นรถเป็น body ทรงเก่าเนี่ยแต่ช่วงล่างนี่ ของแท้นะครับ เนี่ยไม่ใช่รถประกอบนะครับ นี่ แน่นอนมาก ผมว่าสวยนะครับ มองดูแบบ สวยแบบอมตะนะครับ มันมองไม่เบื่อ ครับตรงล่าง แมน นะครับ เราเรียกกัน MAN ชื่อเขา MAN แต่เราไปเรียกกันแมนนะครับ ช่วงล่างตัวเดียวกับของผมเลย แต่ว่าจะ คันนี้จะรุ่นเก่ากว่านิดนึง นะครับของผมจะใหม่กว่า นี่นะครับ แมนเสาคู่นะครับ สวยเลย นู่น เสาคู่นี่ก็เสาคู่นะครับ แต่คันนี้น่าจะเป็นช่วงล่างสแกนเนีย นะครับ น่าจะเป็นช่วงล่างสแกนเนีย นะครับ แต่ไม่รู้ตัวไหน โอ้ห้องเครื่องปิด โอ้แต่เครื่องไม่ใช่สแกนเนียนะเครื่องเป็นมิตซู เป็นมิตซูนะครับ เครื่องเป็นมิตซู8สูบ เสาคู่นะแต่แต่งสวยมากเลยสติกเกอร์ จัดเต็ม โอ้โคตรสุด ดูลำโพงเลย รถวัยรุ่นนะครับรถวัยรุ่น วันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางกลับนะครับ ฝั่งนี้5คันนะครับ โรงเรียนเดียวกันนะครับโรงเรียนเดียวกัน นี่ก็ หล่อแบบเรียบๆ คันนี้มีลำโพง ของเราแบบโล้นๆเลย <laughs> คันนี้เป็นสแกนเนียห้างนะครับ124เกียร์บิดนะครับ คันนี้รถประกอบนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตคลิป อะไรใหม่ๆก็ติดตาม รับชมต่อไปนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย